สำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมศุลกากร กระทรวงการคลัง มีประวัติความเป็นมาจากกองตรวจสินค้าขาเข้าของกรมศุลกากร ซึ่งคอยกำกับดูแลการนำสินค้าเข้าประเทศมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กรมศุลกากรได้มีการแบ่งส่วนราชการใหม่ กองตรวจสินค้าขาเข้าได้ถูกยกฐานะเป็นสำนักงานศุลกากรนำเข้าท่าเรือกรุงเทพ จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ หรือ สทก เพื่อขับเคลื่อนการทำงานที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงทางการค้าของโลก อำนวยความสะดวกทางการค้า ส่งเสริมระบบโลจิสติกส์ของประเทศ และปกป้องความปลอดภัยของสังคม จากการที่ท่าเรือกรุงเทพเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวงของประเทศไทย ใกล้แหล่งพาณิชยกรรม และอุตสาหกรรมจำนวนมาก จึงมีความพร้อมและศักยภาพสูงในการกระจายสินค้าที่รวดเร็ว ครอบคลุม อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางของระบบโลจิสติกส์และการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ โดยมีเขตพื้นที่รับผิดชอบทางบกประมาณ แปดร้อยเก้าสิบแปด ไร่ และทางน้ำเป็นระยะทางประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร เริ่มตั้งแต่ปากคลองบางกระบือ แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ถึงกึ่งกลางระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยา กับแม่น้ำท่าจีน จดเขตท่าเรืออ่างศิลา โครงสร้างการบริหารงานของสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคการตรวจสอบสินค้า ส่วนงานทั้งหมด แปด ส่วน ภายใต้การกำกับดูแลของผู้อำนวยการส่วนได้แก่ หนึ่ง ส่วนบริการกลาง สอง ส่วนวิเคราะห์สินค้า สาม ส่วนบัญชีและอากร สี่ ส่วนบริการศุลกากร หนึ่ง ห้า ส่วนบริการศุลกากร สอง หก ส่วนบริการศุลกากร สาม เจ็ด ส่วนควบคุมทางศุลกากร แปด ศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยีศุลกากร และหน่วยงานสนับสนุน ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป สำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการเกี่ยวกับการปฏิบัติพิธีการศุลกากร การควบคุมและตรวจสอบสินค้านำเข้าและส่งออก สินค้าถ่ายลำ สินค้าผ่านแดน และของติดตัวผู้โดยสาร การจัดเก็บภาษีอากรและรายได้อื่น การคืนอากร ดำเนินการเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ด้านคลังสินค้าทัณฑ์บน เขตปลอดอากร การสืบสวนและปราบปรามการกระทำความผิด ดำเนินการทบทวนเอกสารต่างๆ หลังผ่านพิธีการศุลกากร การวิเคราะห์และประเมินความเสี่ยงในการกระทำผิด ปรับปรุงฐานข้อมูลด้านศุลกากร เพื่อใช้ในการบริหารความเสี่ยง รวมถึงการดำเนินการเกี่ยวกับคดีทางศุลกากร ของกลางและของตกค้างที่อยู่ในความรับผิดชอบอีกด้วย จากพันธกิจของกรมศุลกากร ที่มุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกทางการค้า ส่งเสริมระบบโลจิสติกส์และเศรษฐกิจของประเทศ กรมศุลกากรได้พัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการบริการผ่านพิธีการศุลกากรนำเข้าที่เรียกว่าระบบ e-import ซึ่งเป็นกระบวนการทางศุลกากรล่วงหน้าก่อนสินค้ามาถึง ให้สิทธิกับผู้นำสินค้าเข้ามาจากต่างประเทศ สามารถยื่นใบขนสินค้าขาเข้า และชำระค่าภาษีอากรได้ล่วงหน้า ก่อนที่เรือสินค้าจะเข้ามาถึงท่าที่นำเข้า รวมถึงการให้บริการขอสิทธิยกเว้นอากรสำหรับสินค้านำเข้าที่เป็นของส่วนตัวของเอกสิทธิ์ของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ของนำเข้าชั่วคราว หรือของที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุน ในการผ่านพิธีการศุลกากร ได้มีการนำระบบ Thailand National Single Window หรือ เอ็น เอส ดับเบิลยู ซึ่งเป็นระบบการบริการเชื่อมโยงข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ และภาคธุรกิจสำหรับการนำเข้าส่งออก และโลจิสติกส์ รองรับการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน และประเทศในภูมิภาคอื่น ๆ และระบบบริหารความเสี่ยง เข้ามาใช้ และเลือกสินค้าที่มีความเสี่ยงสูงไว้ล่วงหน้า เพื่อรอการตรวจสอบเมื่อสินค้ามาถึง อย่างไรก็ตาม ภายหลังการรับมอบสินค้า จะมีหน่วยงานทำหน้าที่ทบทวนข้อมูลใบขนสินค้า หลังการตรวจปล่อย เพื่อเป็นการตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง กรณีสินค้านำเข้าที่มีความเสี่ยงสูงอาทิ สินค้าที่เป็นอันตรายต่อสังคมและประเทศชาติ สินค้าที่มีความอ่อนไหวทางเศรษฐกิจสูงณขณะนั้น หรือสินค้าที่แสดงข้อมูลรายละเอียดสินค้าไม่ถูกต้อง ต้องถูกตรวจสอบข้อมูลประกอบการนำเข้า หรือการตรวจสอบสินค้าทางกายภาพ โดยพนักงานศุลกากร ในขั้นตอนนี้มีการนำเครื่องมือและเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ในการปฏิบัติงานอีกหลายระบบอาทิ การนำระบบ เอ็กซเรย์ตู้คอนเทนเนอร์มาใช้ในการตรวจสอบสินค้า แทนการเปิดตรวจทางกายภาพ หรือใช้การตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย เพื่อความรวดเร็วในการให้บริการทางศุลกากร การบริการผ่านพิธีการศุลกากรส่งออก ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าระบบ e-export มีความสะดวกรวดเร็ว เช่นเดียวกับพิธีการนำเข้า ใช้หลักการบริหารความเสี่ยงมาตรวจสอบ และคัดเลือกสินค้าที่มีความเสี่ยงสูง เพื่อนำมาตรวจสอบทางกายภาพ เช่นเดียวกับสินค้านำเข้า ความพิเศษของสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพคือ การเป็นท่าเรือแห่งเดียวในประเทศ ที่มีจุดบริการ e-gate สำหรับการบรรจุและส่งออกสินค้า แอล ซี แอล โดยการบูรณาการความร่วมมือกับท่าเรือกรุงเทพ การท่าเรือแห่งประเทศไทย ในการตรวจสอบสินค้าที่มีความเสี่ยงสูง ก่อนการบรรจุสินค้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์ เพื่อการส่งออก นับเป็นการอำนวยความสะดวก และสนับสนุนภาคการส่งออกของประเทศให้สามารถแข่งขันในเวทีโลกได้ สำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ ยังให้บริการงานพิธีการผ่านแดน หรือทรานสิต ซึ่งเป็นการขนส่งของผ่านราชอาณาจักร ภายใต้การควบคุมของศุลกากร ทั้งนี้จะต้องไม่มีการใช้ประโยชน์ใดๆ ซึ่งของนั้น หรือมีพฤติกรรมใดๆ เพื่อประโยชน์ทางการค้าเกี่ยวกับของดังกล่าวในราชอาณาจักร โดยการนำระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมการขนส่งสินค้าผ่านแดน นอกจากให้ความสำคัญกับการตรวจสอบ และควบคุมดูแลการปฏิบัติตามกฎหมายศุลกากร เพื่อให้สามารถจัดเก็บภาษีอากรอย่างเป็นธรรม โปร่งใส และมีประสิทธิภาพแล้วนั้น สำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ ยังควบคุมดูแลการปฏิบัติตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อม สุขภาพอนามัย มาตรฐานสินค้า ความปลอดภัยของสังคม และความมั่นคงของประเทศ เช่น อาวุธทำลายล้างสูง สัตว์ป่า โดยเฉพาะสัตว์ป่าตามอนุสัญญาระหว่างประเทศหรือไซเตส สารเสพติด และสารตั้งต้น รวมถึงการคุ้มครอง และปกป้องการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อสร้างความปลอดภัยทางสังคมให้กับประเทศ อาศัยการสืบสวนวิเคราะห์ข้อมูล และประเมินความเสี่ยงในการกระทำความผิด รวมถึงการประสานความร่วมมือ และแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ทั้งจากองค์กรภายในและระหว่างประเทศ สำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมกับชุมชน โดยจัดกิจกรรมเพื่อสังคม หรือ ซี เอส อาร์ ในโอกาสต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนบริเวณใกล้เคียง ตลอดจนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน อีกทั้งเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆ เข้าศึกษาดูงาน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งานของกรมศุลกากรให้เป็นที่รู้จัก ส่งเสริมความสัมพันธ์ และความร่วมมือที่ดีในอนาคต จากผลงานที่ผ่านมา สำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ มุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนาการให้บริการศุลกากร เพื่อประโยชน์ในการอำนวยความสะดวกทางการค้า เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และปกป้องสังคมให้ปลอดภัย พนักงานศุลกากร สำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพทุกคน ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจของประเทศไทย และยืนหยัดที่จะทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ เพื่อให้ประชาชนอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัย